สวัสดีครับ จะถามเรื่องภาษีซื้อค่าน้ำมันครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทประกอบกิจการค้าส่งสินค้าบริโภคอุปโภคครับ แต่เนื่องจากรถกระบะของบริษัทมีน้อย บางเวลาไม่พอส่งสินค้าให้ลูกค้า บริษัทจึงให้พนักงานที่มีรถกระบะ มาใช้ช่วยส่งสินค้าให้ลูกค้า
บริษัทมีระเบียบหรือข้อตกลงกรณีพนักงานนำรถส่วนตัวมาใช้ยังไงครับ
บริษัทมีข้อตกลงจะจ่ายค่าตอบแทนให้พนักงานเที่ยวละ ห้าร้อย ถึง สองพัน ขึ้นอยู่กับระยะทางความใกล้ไกลของร้านค้าลูกค้า
หมายความว่าถ้าพนักงานที่นำรถกระบะส่วนตัวมาช่วยส่งสินค้าให้ลูกค้าของบริษัท บริษัทจะจ่ายเงินตอบแทนเที่ยวละ ห้าร้อยถึงสองพัน นอกจากเงินเดือนที่ได้รับ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ แต่เงินที่จ่ายค่าตอบแทนนี้ไม่รวมค่าน้ำมันนะครับ คือบริษัทมีระเบียบการจ่ายค่าน้ำมัน โดยพนักงานจะต้องทำใบเบิกค่าน้ำมันในการส่งของให้ลูกค้าในแต่ละครั้ง และจะต้องมีใบเสร็จค่าน้ำมันดีเซลที่ระบุชื่อของบริษัท พร้อมเลขทะเบียนรถยนต์ ประกอบการเบิกด้วย ถามว่าเงินตอบแทนที่จะจ่ายนี้บริษัทจะหักภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
แล้วค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่นค่าประกันรถ ค่าบำรุงรักษา หรือค่าเสื่อมราคารถ มีข้อตกลงกันยังไงครับ
ไม่มีครับ จริงๆบริษัทคุยกับพนักงาน แค่ว่าถ้าพนักงานคนไหนมีรถกระบะมาช่วยส่งของให้ลูกค้า บริษัทจะจ่ายเงินค่าตอบแทนให้ตามเที่ยว ส่วนค่าน้ำมันรถจะจ่ายตามจริงเนี่ยตามใบเสร็จ ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไม่เกี่ยวข้องกับบริษัท อย่างเช่น ช่วงที่ไปส่งสินค้า โดนตำรวจจับเรื่องความเร็ว บริษัทก็ไม่ได้รับผิดชอบ แต่พอเอาเข้าจริงๆ บริษัทก็มีส่วนช่วยเหลือครับ
แล้วการจ่ายเงินค่าตอบแทนนี้ บริษัทจ่ายยังไงครับ จ่ายเป็นรายครั้งที่ไป หรือเอาไปจ่ายพร้อมเงินเดือน
อ้อ จ่ายเป็นรายเที่ยว รายครั้งเลยครับ ไม่ได้จ่ายพร้อมเงินเดือน
เพราะจะได้จบเป็นเที่ยว ๆ ไป
แล้วบางกรณีอาจจะไม่ใช่รถของพนักงานโดยตรง พนักงานอาจไปยืมรถกระบะของญาติพี่น้องมาขับ
ฟังดูน่าจะเป็นการรับขนส่งสินค้า ซึ่งหักภาษี ณ ที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่จ่าย ไม่ว่าจะไม่ถึง หนึ่งพัน ก็ตาม เพราะเข้าใจว่าเดือนหนึ่งหนึ่งน่าจะรับขนไม่ต่ำกว่าหนึ่งเที่ยว
ใช่ครับ เฉลี่ยแล้วพนักงานที่เอารถกระบะมาช่วยขนของจะได้ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน
แล้วภาษีซื้อค่าน้ำมันรถ บริษัทเอามาเครดิตภาษีได้ไหมครับ
ภาษีซื้อค่าน้ำมันดีเซลที่บริษัทจ่ายให้พนักงานตามระเบียบการจ่ายค่าน้ำมัน เนื่องจากพนักงานนำรถกระบะส่วนตัวมาช่วยส่งสินค้า ถือเป็นภาษีซื้อที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการประกอบกิจการ บริษัทนำภาษีซื้อค่าน้ำมันดังกล่าว มาเครดิตภาษีมูลค่าเพิ่มได้ครับ ไม่เป็นภาษีซื้อต้องห้าม
ขอบคุณครับ
อีกอย่างครับ ตอนยื่นภาษีประจำปี พนักงานจะต้องนำเงินที่รับขนส่งสินค้าไปยื่นภาษีด้วยครับ แบบภงดเก้าสิบ
ครับ จะได้ไปแจ้งพนักงานไว้ครับ